แล้วก็อะไรครับบายสี
บายสี
อ๋อจัดเตรียมเกี่ยวกับทำกับอะไรครับหมอพันธุ์
ก็มีเศรษฐีทางเยอรมันแล้วก็ ประเทศอะไรนะ
เกาหลี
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 ครับส่งปัจจัยมาเพื่อถวายผลไม้และก็บายสีให้กับปู่
ครับ
เขาเคยปัง
อ๋อ
เขาเคยปังงวดที่แล้ว50 10 ใบเขาก็เลยส่งมาใช่
อ๋อ 10 ใบ อ๋อครับผม แสดงว่างวดก่อนนี้ได้โชคได้ลาภกับหมอพานแล้วก็หมอกุ๊กนี่หลายคนหลายท่านมาก
ใช่
ครับผม
ไปโอนตังมาชื่อ
อืม
อ๋อก็เลยร่วมบุญมา
ใช่
ถวายผลไม้ถวายบายสีให้กับปู่ท่านปู่ชีวกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืมครับแล้วเขาได้มีการแบบทำอย่างอื่นไหมครับนอกจากที่ได้นำผลไม้ถวายปู่แล้ว
ก็เมื่อเช้าก็สวดมนต์บูชาปู่
ครับ
แล้วก็ได้ทำการจุดธูปด้วย จุดธูปของหวยไว้ด้วย
อ๋อ ครับ
พอจุดปุ๊บเห็นตัวเลขขึ้นเลยนะ
ครับ
พอเห็นตัวเลขชัดเจนขึ้นปุ๊บแตกโพกออกเลย
อ๋อครับ
ธูปแตกเลย
แตกออกเลย
ใช่แตกเลยไม่มีพัดลมพัดลมก็ไม่ได้เปิดนะอยู่ดีก็แตกออก
ครับ ครับ
แตกครึ่งหรือว่าแบบพังหมดเลยนะคะ
แตกหมดเลย <laughs> แตกหายหมดเลย
แตกหาย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เอา
แตกผ่ากลางเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
หายแบบตัวเลขก็บ่เห็นเลยแม่นบ่ค่ะ
เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อืมแต่ว่าที่บ่แตกลักษณะเดียวกันกับที่เราไปจุดขอแม่ตะเคียนวันนั้น
เออวันนั้นที่ไปจุดที่ให้หมอกุ๊กเป็นคนจุดอันนั้นก็แตกเหมือนกัน
อืม อืม อืม
แต่ว่าแตกผ่าครึ่งแล้วตัวเลขมันคว่ำหน้าลง
อืม เออแล้วเราไปพลิกขึ้น
อืม ครับตามอันอาจารย์เนี่ยตามลัทธินี่เขาว่าถ้าเกิดเลขธูปแตกนี่เลขมันจะเข้า
อืมฮึใช่
ไม่แน่เนาะของหมอกุ๊กอาจจะถูกบนของหมอพานอาจจะถูกล่างนี้ก็ได้เนาะ
ไม่แน่ เออ อ่า
เหมือนที่ผ่านมาเนาะค่ะ
อืม
อ่าใช่
เนาะ
นะครับเหมือนรอบต่องวดที่ผ่านมา
ใช่ อืม
สถานที่ตรงนั้นนี่ตรงที่ว่าเราไปขอกันต่องวดเนี่ยเขาว่าให้โชคให้ลาภถูกบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ชาวบ้านเขาก็ถูก ชาวบ้านก็ถูกบ่อยอยู่
เราเขาได้บ่อยเขามาซื้อพวงมาลัย
อืมใช่
อืมครับ
ซื้อทองมาถวาย
ครับ ก็ท่านผู้ชมก็ขอกันมาเยอะเนาะแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอกว่าตาม ติดต่อตามแนวทางของหมอพานกับหมอกุ๊กให้หน่อยแอดมินเพราะว่า ของงวดนี้น่ะเราได้เจอกันแค่รอบเดียวตั้งแต่ต้นงวด
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ต้น ไม่ได้เจอกันเลย ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าเดือนนี้นี่มันมีแค่28วัน
อ๋อใช่
มีแค่ 28วันแล้วก็เดี๋ยววันที่1นี้แนวทางก็จะออกแล้วของรัฐบาลไทย
ครับ
นะครับทีนี้ก็เลยจะมาถามความฝันของ หมอพานนะครับหลังจากที่ไปต่างจังหวัดมาใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ใช่
ไปไหนมาครับ
ไปหัวหินมา แต่
ไปสุรินทร์
อ๋อที่ไปต่างออกจังหวัดตรงนั้นโอ้ไปสุรินทร์
ครับผม ไปสุรินทร์
ไปสุรินทร์มา
ครับ
หลังจากที่กลับมาจากสุรินทร์ก็มาฝันที่นี่แหละ
ฝันที่นี่
ใช่มาฝันที่บ้าน
อ๋อครับผมเป็นยังไงครับในความฝัน
ฝันตอนแรกก็ เห็นเหมือนกับ พระแต่ท่านไม่ได้ห่มผ้าเหลืองมานะ
ครับ
เหมือนกับว่าพระท่านน่ะเป็นแสงสีแบบดวงพระจันทร์อ่ะ เป็นแสงสีขาวๆเหมือนดวงพระจันทร์
ครับ
เห็นเป็นรูปพระเลยมาเลยแล้วก็
อ๋อ
แซมมาด้วยเหมือนกับเป็นรูปดวงจันทร์ด้วย
ครับ
นะ แล้วก็ในใจก็คิดว่า เอ๊ะท่านมาทำอะไรอยู่ดีมันก็ผุดขึ้นว่าท่านบอกตัวเลขมาด้วย
ครับ ครับ
ครับผม
อ๋อฝันสั้นๆแค่นี้
ใช่เห็นพระแล้วก็
พระ
เห็นเป็นดวงจันทร์มาด้วยใช่
อยู่ในดวงจันทร์ อืมครับผม
ก็เหมือนงวดที่ก่อนที่ว่าได้50อ่ะ
ครับ
ที่ว่าฝันเห็นลูกแก้วนะ
ครับ
ฝันเห็นลูกแก้วที่อาสมอ่ะ ว่าลูกแก้วได้หล่นลงมาจากลำตัวของพญานาค
ครับ
แล้วก็ หมอพานพุทธศิลป์ก็เอามือไปรับ
ครับ
เขาไปตีกันได้50
อ๋อครับเขาก็เลยปังมีโชคมีลาภเยอะ
เขาก็ปังกัน ครับผม ใช่
<coughs> ทีนี้ ที่หมอพานนี่ได้เห็นกับ ตรงไหนนะครับตรงจอมปลวกหลังบ้านเนาะเห็นเลข37แต่มันออก77 เนาะ
ใช่ ใช่
แต่ความจริงถ้ามันออก37นี่จะถูกกันเยอะมากเลย
ถูกกันเยอะมาก
นะครับ
วันนั้นก็เห็นแดง
มันออก 377ก็คือ37มันมาอยู่ข้างหน้าเนาะ
ใช่ ใช่
ครับก็เสียดายนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าหมอพานในเวลาฝันก็ฝันแม่นแล้วก็จะมีเซนส์
อืม อืม
ในด้านเกี่ยวกับการมองเห็นเลขตรงนั้นตรงนี้เหมือนกับ
ใช่
หมอกุ๊กใช่ไหมครับ
ครับผมเห็นแต่ก็ไม่ได้เก่งเท่าหมอกุ๊กแต่ว่าก็พอเห็น
อ๋อ ครับผม
ก็พอได้เห็นได้ถ้า
อืม ครับ
ท่านจะให้เห็นนี่มันจะขึ้นมาเองเลย
ครับ
จะขึ้นมาเองเลย
เลขมันจะเป็นตัวแดงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืมครับทีนี้ส่วนตัวนี่ที่ว่าหมอพานได้ฝันนานหรือยังครับ
ฟันที่เห็นดวงเห็นพระมาหาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
ไม่นาน 2-3 วันนี้ผ่านมานี่แหละที่กลับมาจากสุรินทร์
อืมครับผมแล้วส่วนตัวนี้หมอพานจะตีเป็นเลขตัวไหนครับถ้าฝันในลักษณะนี้
ถ้าเป็นพระเขาก็ตีกันที่เป็น8 กับ 9
8 กับ 9
ใช่เป็น8 กับ 9ถ้าเป็นดวงจันทร์เขาก็ตีว่าเป็น2เพราะว่าจันทร์เป็น2อาทิตย์เป็น 1จันทร์เป็น2
ครับ อ๋อครับ
แต่ตีได้หลายแบบนะอีกดวงจันทร์บางทีเขาก็ตีเป็น0
ครับ
จะเป็น089หรือว่า289ก็ได้
089หรือ289ก็ได้
ได้ใช่
อืมงั้นส่วนตัวนี้หมอพานคิดว่าเป็นตัวไหนครับ
แต่ว่าใจเมื่อกี้น่ะพี่มานั่งเมื่อกี้นี้สงบใจสักนิดนึง
ครับผม
มันขึ้นมาผุดขึ้นมาเลยนะ
ครับ
8089
089 อืมครับ
ใช่
89อุ้ยเลขสวยเน้องงวดนี้
ใช่
089นะครับท่านผู้ชม
โอ้ยขนลุกอ่ะ
อืม
ทำไมพูดแล้วขนลุก
289 บ่แม่น
อืมครับก็คือว่ามันตีได้สองแบบ089กับ289
ใช่
ครับผม
พระจันทร์คือศูนย์
ครับ
บางคนเขาชอบตีนะพระจันทร์คือศูนย์ใช่ไหมล่ะ
ครับผมเพราะมันกลมๆเนาะ
ใช่แล้วก็พระไอ้เห็นพระก็จะบอกว่า8และ9นี่แหละ
ครับ อืมครับ หรือว่าเราจะเอา289ไปด้วยดีเพราะมันตีได้ในสองลักษณะ
ใช่ใช่สองลักษณะ
ครับ นั่นก็ไปทั้ง089แล้วก็289นะครับเราเปลี่ยนแค่หลักร้อยเนาะจาก0มาเป็น2นะครับผม
อืม ใช่
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดูหรือว่า FC ท่านอื่นจะตีเป็นตัวอื่นนอกเหนือจากที่หมอพานตีให้
ก็ไปตีเอาเองกัน
ครับผม
อืม
แต่ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมก็จะตามตีตามที่หมอพานเนี่ยได้ตีนี่แหละครับผมเนาะ
อืม
ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมที่เขารอเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอยู่
ครับ
นะครับก็คือฝันแค่รอบเดียวใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่รอบเดียว
อืมครับ
ถ้าได้ฝันคือฝันแค่รอบเดียวเดือนละครั้งอย่างนี้แหละ
ครับ
ถ้าท่านจะมาบอกในเรื่องของตัวเลข
ครับ ฝันเดือนละครั้ง
อ่า
ก็เลย มาตามให้กับท่านผู้ชมเป็นโค้งสุดท้ายก็คือของแนวทางของหมอพานเนี่ยตั้งแต่ต่องวดก็ยังไม่ทันได้ปล่อยตัวเลขเนาะ
ใช่ใช่
ครับก็เลยมาสรุปแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายเลยนะครับผมเพื่อว่าท่านผู้ชมนี่ก็รอกันเยอะมีคนโทรหาเยอะไหมครับหมอพาน
ก็เธอเยอะอยู่พอสมควร
ครับส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับอะไรครับที่ว่า FC โทรมาหา
ก็ส่วนมากก็จะมาปัดเป่าบ้าง มาอยากมาปัดเป่าอยากมีโชคมีลาภพระมุสินก็แนะนำให้
ครับ
มาปัดเป่าก่อน
ครับ
มาปัดเป่าแล้วก็จะตัดข้าวสาร7 เม็ดเพื่อทำการสะเดาะเคราะห์ตัดกรรมให้
ครับ
แล้วก็จะเสริมไปด้วยการลงหน้าหน้าทองเพื่อเสริมความเฮงความปัง
ครับ
ให้กับพี่น้องที่ไม่เคยมีความปัง
ครับ
บางคนบางท่าน ซื้อ15ไปออก16อย่างเงี้ยมันจะผิดแค่ตัวเดียวมันจะมีแนวปิดบังปิดกั้นไม่ให้เราได้ถูก
อืม ครับ
หวยเหมือนกับคนอื่นเขา
ครับผม
ถ้าใครได้มารับการปัดเป่า พระมุสินก็จะทำการตัดข้าวสาร7 เม็ดเพื่อสะเดาะเคราะห์ตัดกรรมให้ด้วยเพื่อหนีกรรม
อ๋อ ครับ
แล้วก็เสริมเขาลงมาด้วยกับอาการลงหน้าทอง
ครับผม
เพื่อให้จะเสริมคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่ด้านเมตตามหานิยมมาให้กับพี่น้องป้องปายที่ได้มารับการปัดเป่า
ครับ
มันก็จะเพิ่มความเฮงความปังด้วย
อืมครับ
เห็นเมื่อวานมีคนทักบอกว่าจะมาปฏิบัติกับพราหมณ์พุทธศิลป์ด้วย
มันจะมาตอนไหนครับ
ไม่รู้เห็นเขาทักมาว่า 2-3 วันนี่แหละเขาว่าให้มันผ่านใน ตัวนี้ไปก่อน ช่วงที่จะกำลังจะมาถึงนี่แหละวันที่
อืม อ๋อ
8ใช่ไหมออก
วันที่1ครับ
ที่1อ่ะนั่นแหละ
ครับผม ก็คือหลัง
เขาก็จะติดต่อมาเขากำลังจะ
อ๋อหลังจากวันที่1ก็จะมาปฏิบัติกับหมอพาน
ใช่ ใช่มาเสริมความเฮงความปังให้ด้วย
อืม ครับผม
มาลงหน้าทองอะไร
ครับ ก็มีเห็นได้ยินข่าวว่านี่มาหาหมอพานหลายท่านเหมือนกันใช่ไหมครับ
มาเยอะอยู่
อืมเนาะก็มีมาเรื่อยๆเนาะ
ครับผม ครับมาเรื่อยๆ
ส่วนใหญ่ก็ มาอยากหาที่พึ่ง
ครับมาหาที่พึ่งทางใจ
นะครับผม ครับผม แต่ว่าเกี่ยวกับแนวทางเนี่ยก็คือสามารถดูทางช่องได้เลย
ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าอยากเสริมอะไรอย่างนี้ก็ติดต่อทางหมอพานได้
โอเค
ครับผม ก็เลยวันนี้มาสรุปแนวทางให้ส่วนตัวนี่หมอพานชอบตัวไหนครับตัวเลขที่ว่าให้มา เลขทูป
เลขธูปที่เมื่อเช้าก็017
017
ใช่แล้วก็ไอ้เมื่อกี้ที่บอกว่าพานพุทธศิลป์ฝันเห็นพระ
ครับ
แล้วก็ดวงจันทร์ เมื่อกี้ก็ไป นั่งข้างนอกก็มันตีไม่ออกงงพอมานั่งอยู่ข้างในเหมือนว่าปู่จะมาดลให้เรา
ครับ
เห็นตัวเนี้ย
ครับ
เห็น089ใช่พอพูดปุ๊บขนลุกสู้เลย
089
นะ
ครับ สงสัยปู่ชีวกท่านจะชี้ทางให้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือว่าถ้าเกิดเราตีผิดไปท่านผู้ชมนี่ก็จะพลาดไปด้วยนะครับท่านก็เลยมาดลบันดาลให้
อืม ใช่
หมอพานนี้ได้เห็น089นะครับ
หรืออาจจะเป็น289ก็ได้เนาะ
อืม
ใช่นะครับผม
อืม
สำหรับแนวทางก็มีไม่เยอะเนาะ
ครับผม
แล้วก็จะไปฟังแนวทางของหมอกุ๊กกันนะครับก็ได้ของหมอพานมาแล้วส่วนตัวหมอพานชอบ089ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับผม089เป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวขีดเส้นใต้ไปให้กับท่านผู้ชมเลยนะครับผม
แล้วก็เมื่อเช้าจุดธูปนะคะ
ครับตอนนี้ยังอยู่ไหมครับเลขธูป
อืม
แต่ว่ามันแตกใช่ไหมครับ
ใช่มันโดนลมหรืออะไรไม่รู้เมื่อเช้าเปิด ประตูไว้เปิดออกเปิดเข้ามาเลยโดนลมก็แตกไปเลย
แตกเละเลยใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวจะจุดใหม่
ครับผมเสียดายเนาะ
017 แต่ว่าเลขธูป017เนาะค่ะ
อืม ใช่
แต่ว่าก็จำตัวเลขได้อยู่
แต่ว่า คันเลขธูปแตกเขาก็ว่า หลายอาจารย์เนาะว่าเลขสิเข้า
อืม
ครับ
อืม
ก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะ
ส่วน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ส่วนตัวนี่หมอพานเคยจุดเลขธูปขอปู่ชีวกวันพระไหมครับ วันนี้วันไม่เป็น
ส่วนมาก
วันนี้
วันพระ
จะไม่ค่อย
อืม
วันพระ
นี่มันพระ
จุด วันพระจะไม่ค่อยจุดจะจุดแต่ก่อนหวยออกวัน
อ่า ใช่
อ๋อครับ
ส่วนมากจะจุด
จะไม่ค่อยจุดวันพระ
ตอนหวยออกวันหนึ่ง
ครับ
ของค่ำคืนของวันที่15อย่างเงี้ย
ก่อนเลข
อ๋อ
อ่า
ออกเนาะ
ครับ
ใช่
ค่ะเนาะ
ก่อนเลขออก
ใช่ก็ที่
สมมุติ
วันพระ
จุดหลังบ้านเนี่ยที่เขาได้กัน23หรือ32อะไรนะตอนนั้นนะ
ขนาดวันพระโน่ว่าจะจุดเฮ้ย
ก็คือถ้าจุดวันพระนี่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาด
อืมฮึ
เฮ็ดเองไหม
ครับ เนาะไปยังไงก็ขอขอบคุณหมอพานมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังแนวทางของหมอกุ๊กกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับหมอพานครับ
อืม ครับผม
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
งานสั่ง
พังไปแล้วนะครับแต่ว่าก็คือของหมอพานนี่ยัง
ถูกเด้อถูกเด้อ
ครับผม หมอพานยังจำเลขทูปได้
เห็นแตะไกลเลย
นั่งอยู่นี่
เออ
เหมือนอยู่หน้าผากเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เห็นไป
เออ
เห็นปะ
ครับแล้ว
แอดมินเห็นเป็นเลข2เนี่ยแต่ว่าตัวหนึ่งก็คือจัง
โอ้
แปดนะบ่รู้ตรงกันบ่
เออไม่รู้ว่า
เห็นอยู่บ่แนมไปไกลๆ
เอาเบิ้งเอาเบิ้งกัน
อยู่หม้อง
อืมแต่ว่าไม่รู้อันหมอกุ๊กอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นก็ได้เนาะ
แต่ว่า 28มันไปต่างประเทศบางไหนนี่เอง
ไม่แน่ออกแล้วออกอีกได้
ก็ ไปแล้วเนาะ
<laughs> ครับก็สวัสดีหมอกุ๊กนะครับผมสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับเมื่อกี้แอดมินยังเถียงกันอยู่เลยเนาะ <laughs> ว่าเห็นตัวไหน
เมื่อกี้สัมภาษณ์อันพี่พานอยู่ก็เลยแนมเมืองเนาะ
จ้ะ อืม
มัน
อืม
เห็น
ก็เห็นไกลๆ
เห็น
แล้วปูเพิ่นให้แล้ว
เออ โอ้ปู่เพิ่นให้แล้ว
อืม
ครับ
ก็ให้มาดูเอา
ครับก็หมอพานนี่บอกว่ามีเซนส์เหมือนกันแต่จะไม่เท่าหมอกุ๊ก
อืม
หมอกุ๊กนี่คือถ้าเห็นกับปู่เนี่ยส่วนใหญ่จะมาตัวหนึ่งหรือไม่ก็มาสองตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
งวดก่อนเห็นอยู่กับเสื้อของ
คุณยายคุณแม่ที่ถอดไข่ที่อยู่อาสม
คุณแม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เห็นเลข50
เห็นเด็กก็เลยแบบเว้ยเราก็บางครั้งเราก็เหมือนคิดไปเองเนาะ
ครับผม
แต่มันก็ไม่คิดเลยมันก็มาจริงๆ
อืมครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่
เหมือน คุณพี่บ่จำเป็นต้องเห็นนำปู่นำหยังเนาะบางทีเห็นนำ คุณแม่จั่งซี้ก็แม่นคือกันเห็นนอก
ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
สถานที่ก็แม่นคือกันเนาะ
ครับ
ถ้าจะเห็นก็คือว่าแบบพอหันเหมือนอย่างถ้าอย่างน้องนิวนั่งหรืออย่างเงี้ยถ้าจะให้เห็นก็เคยได้ขึ้นมาให้เห็นเลย
อืมครับผมยังคุยกันอยู่บางทีก็บางทีก็เห็นเลย
อืม บางทีก็เห็นเลย
นะครับ อืมก็คือมันเป็นเซนส์หรือว่าเป็นตาที่สามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับหมอ
ค่ะมันเป็นเซนเหมือนตาที่สามเราเนี่ย
ครับ
บางครั้งก็มองมองมองยังไงก็ไม่รู้
ครับ
จะตีให้มันเป็นก็ไม่เป็น <laughs> ก็แล้วแต่เขาจะเปิดให้เราเห็นเนาะ
อื ม ครับผม
อืม
เหมือนถ้า
มันจะมองไปเป็นแนวทาง
ครับครับเหมือนถ้าปู่แบบ
อืม
อยากให้เห็นปู่ท่านก็จะโดนบันดาลให้เห็นอย่างนี้
ใช่
ครับผม ก็ทำ
แต่วันนั้นที่ว่าเรากลับจากวัดมา ปู่ยังไม่นี่นะ
ครับ
พอจะให้ดู ปุ๊บหลังนั้นมา2-3 วันมั้ง ก็เลยไปถ่ายรูปก็ยังไม่เห็นหรอกพอจะส่งให้เขาดูก็ยังไม่เห็นพอวันนี้ปุ๊บก็เลยบอกหมอพานหมอพานปู่ให้แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
หลังจากที่ไปขอแม่ตะเคียนมาวันนั้น
ใช่ ปู่ให้แล้วก็เลยว่างี้อู้น้องนิวไม่ได้มาดูน้องนิวว่าจะมาดูได้ดู ปู่ขึ้นให้เลยก่อนที่จะไปยังไม่ขึ้น
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
อืม
พอกลับไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เลยว่าเดี๋ยวน้องนิวมาอีกแล้วค่อยดูก็เลยว่าอย่างนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
น่าจะยังอยู่
ครับผม
ก็ยังอยู่
อ๋อแล้วส่วนของแม่ตะเคียนท่านได้มาเข้าฝันหรือว่ามาบอกอะไรไหมครับหมอกุ๊ก
ก็ส่วนที่ฝันแม่ตะเคียนนี่พี่ไม่ฝัน
ไม่ได้ฝันเลย
ไม่ได้ฝันเลยคือแบบปกติจะฝันเนาะอันนี้ไม่ได้ฝันเลยก็น่าจะตัวนั้นได้แหละ
อืมครับ ครับ เออสงสัยท่านไม่มาย้ำเนาะ
มัน
ค่ะ
ไปเที่ยวแต่ต่างประเทศกัน
แต่ว่า
ครับผม
390เลขธูปนี่บ่ทันไปบ่ทันได้ไปต่างประเทศ
ท่านไปไอ้ตัวนั้นมาแล้วนั่น
81แล้วเนาะค่ะ
81 มาแล้วแมนไอ้
881 อืม ครับ
แต่ว่าแปลกเนาะเลขธูปหักออก
สามก็ อืม
ม่วนหม้องมีตัวเลขน่ะหักลงเหลือม่วนบ่มีตัวเลขไว้แล้วมันก็ขึ้นลางๆเป็น81เนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
แปลกเนาะ
ครับ
ที่หมอพานเห็นอยู่อันแม่ตะเคียนว่าที่ว่าสามตัวนั้นก็ไปล่าวทั้งสามเลย
อืมครับอ๋อที่ว่าหมอพานเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่เราพากันไปยืนชี้ดูนั่นน่ะ
แต่ว่าเราลงกล้องไปแล้วเนาะ
ใช่เอากล้อง
179หรือเปล่าครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ
716
716
อืม
ออกสามตัวต่างประเทศ
ออกสามตัวต่างประเทศ
อ๋อครับผมหมอพานดีใจแล้วมีอัน FC ทางช่องนี้ถูกมากไหมครับหมอกุ๊ก
เขาบางคนเขาก็ถูกมันก็แบบเขาไอ้พอเขาไปดูเขาไม่ได้ซื้ออย่างนี้ไงเขาว่าเขาไว้จะซื้อ
อ๋อ
เขาว่าจะไปเที่ยวไทย
อืมครับอ๋อก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลแต่ว่าไปออกต่างประเทศก่อน
เออว่าอย่างนี้ ใช่ ใช่
อืม
ก็เลยว่าไอ้81นี่มันก็ไปต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ81เข้าไปออกต่างประเทศ
<laughs> มันก็ไปต่างประเทศเออ
เหลือ 390กับ 360
ใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่เหลือไอ้ที่ทูบแตกแหละที่มันยังไม่มาน่าจะไปไทยนี่แหละ
ครับ
เอาไม่ล่างก็บน
ครับเพอวันนั้นเราไปจุดเนี่ยธูปแตกเลยเนาะในขณะที่เราจุดเลขธูป
ทูบแตกแล้วแตกสวยด้วย
ครับ
ค่ะ
เอาแตกตัวครึ่งก็ยังมาแล้วตัวหน้ามันไม่มาได้ไงมันต้องมาสิใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมล่ะ
ครับ
ในเมื่อเราไปขอเราไม่เคยได้ไปขอเลย น่าจะได้เป็นแนวทาง
ครับก็คือวันนั้นก็เหมือนไปบนบานย่าไว้ ว่าถ้าให้ถูกสามตัวสองตัวนี่จะได้นำเครื่องนำอะไรไปถวายท่าน
ใช่ ถ้าได้ก็จะเอาไปถวายคือเราจะได้ทำบุญด้วย
ครับ ครับผม
ค่ะ
ขนาดนี้ที่เขาได้กันคือเขาปังด้วยเงี้ยเขาก็ยังโอนตังมาร่วมทำบุญ
อืม
ให้ซื้อผลไม้หรือไปถวายสังฆทาน
ค่ะ
ครับ
ก็นำส่วนที่เขานี่เราก็ไปทำให้เขาด้วยเขาจะได้ปังกัน
ครับผมจะได้เสริมบุญมีบุญบารมีร่วมกันเนาะ
ใช่
นะครับก็แสดงว่าย่าไม่มาเข้าฝันเพราะว่าตอนอยู่ตรงนั้นอธิษฐานว่าถ้ามันไม่ใช่ตัวนี้ก็ขอให้มาเข้าฝัน
ค่ะ
แต่ว่าหมอกุ๊กไม่ฝัน
ค่ะ
ไม่ฝัน
ไม่แน่ตัวนี้อาจจะอยู่แล้ว
น่าจะอยู่แล้วแหละ
ใช่
เลขธูป
ว่าน่าจะอยู่แล้วแหละ
ครับ390 360เลขธูปเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ยังไม่ทันได้ออกต่างประเทศด้วย นะครับ
อืม
มีโอกาสมาสูงเนาะ <chuckles> ค่ะ
มีโอกาสมาสูงเลย นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนี่อย่าลืมไปตัดด้วยนะครับผมเนาะ39 30 90อย่างนี้เนาะหมอกุ๊ก
จ้ะต้องตัดด้วยสับหน้าสับหลังด้วย
ครับผม
แล้วหักไอ้6กับ9ก็ตัวเดียวกันอีก
ครับผม
ไอ้งวดที่แล้วมันอะไรนะ773ใช่ไหมหรือ377
377ค่ะ
377
377มันจะมี7มี8อีกในวันนี้
อื
อืมเหมือนยังอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
มครับผม
อืม
เออ
7 กับ8
ครับ
อืม
ครับผม แล้ว
น่าจะมี7มี8ยังค้างอยู่ตัวเก่า
ครับผม ในกำลังวันในสูตรใช่ไหมครับ
ค่ะที่พี่เคยคำนวณมาส่วนมากพี่จะคำนวณแบบเอาตัวเด่นมาสักตัวหนึ่งสองตัว
อ๋อครับ
หรือจะเป็นหวยวิ่งอย่างเงี้ยถ้าพี่
อ๋อเป็นเลขกำลังวันเอามาวิ่งอ๋อ
เลขวิ่งเนาะ
จะเอามาวิ่ง
ครับ ถ้างั้นกำลังวันวิ่งของหมอกู้นี่มีตัวไหนงวดนี้
มันมี7กับ8มันได้สองตัว
7 กับ 8
7กับ8
อืมครับ7 กับ 8
แล้วก็คือว่าไปหาเหมือนให้ไปจับคู่เอาใช่ไหม
ครับผม
เราจะเอาอะไรมาคู่
ครับแล้ว7 กับ 8นี่วิ่งทั้งสองตัวสามารถกอดคอกันมาได้ไหมครับ ก็คือจับคู่กันมาอย่างเงี้ยครับ
เหมือนมา78อย่างเงี้ยค่ะพี่
ไอ้ตัวนี้นะถ้ามากลัวมันจะมาหามหรือเปล่า
โอ้ยังไงครับยกตัวอย่าง
ถ้ามันมา7เพราะว่ามันมา8มันมา7มันน่าจะเป็น7 8 7
7 8 7โอ
ไม่งั้นก็
้
7 8 6
7 8 7หรือไม่ก็786โอ้อันนี้ก็คือเป็นสูตรคำนวณของหมอกุ๊ก
ใช่
ครับก็คือหมอกุ๊กมีเซนส์ด้วยแล้วก็ทำสูตรคำนวณอีกต่างหาก
ใช่ไม่ได้เปิดตำรานานแล้วก็เลยลองวันนี้เอ้ามันก็มานี่เอ้ามันก็มานี่ก็เลย
ครับ อืมครับเคยถูกสามตัวไหมครับหมอกุ๊กสูตรคำนวณ
คือคำนวณเคย3ตัวตรง
โอ้ ครับ
จนเขาอยู่ที่ทำงานที่เขาเรียกว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์ไก่
อ๋อจนก็เรียกอาจารย์
เขาเรียกอาจารย์พองวดไหนมาปุ๊บทำให้หน่อยแล้วจะให้ไม่กี่คนหรอก 2-3 คนที่คนที่เขามีบุญสัมพันธ์เขาถึงจะได้ไป
อืม ครับ
เขาก็ถูกคนละ100 200 ให้เราก็ไป20
ครับผม
บาท
อ๋อครับผมก็ตามกำลังเนาะ
จะตามกำลังเรา
ครับท่านผู้ชมก็คือ
ก็คือ 787แล้วก็786นี่เป็นคำนวณมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้คำนวณจับลองจับคู่ให้
ครับ แล้วส่วนตัวที่หมอกุ๊กนี่เห็นกับทรงปู่ชีวกนี่เห็นเป็นตัวเดียวกันกับคำนวณไหมครับ
จับคำนวณไหมตรงกัน
ตรงกัน
ตัวไหนคะ
ตรงกัน
เห็นตัวไหนบ้างครับ
ที่เห็นอยู่ปู่ชีวกนะพี่เห็นนะ
ครับ
พี่เห็นไอ้68
68
68 67
อืมแสดงว่าอย่างที่น้องเห็นเลข88เมื่อกี้ที่กำลังเถียงกันแสดงว่าเห็นที่เดียวกันแน่เลย
ขอเห็นอยู่หม้องหน้าผากเป็นเลข8
เราพากันถ้าเขาเบิ่งจังซี่สิอยู่ขวามือเฮาเลข
ค่ะ
อืมอยู่ขวามือ
8
นี่เดี๋ยว
อยู่ขวามือ
ครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี่หลังจากที่คุยกับหมอกุ๊กเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนี่ไปส่องดูเนาะ
ไปส่องให้เขาดู
ว่าจะเห็นเป็นเหมือนกันไหมนะครับ เห็นเป็น67นะครับ
บางคนที่เขาดูที่เขานี่เขาถือว่าเป็น65
ครับ งั้นเลข3ตัวนี้เอาเป็น787เนาะ
จ้ะ
เอาแต่787ก็ได้เพราะว่า86นี่ก็มีในนี้แล้วเนาะ
อืม
ในเลขที่เห็นกับตัวปู่ชีวกเห็น 68กับ67
กับ ใช่ที่ตัวปู่นี่คือเป็น68
ครับ ก็คือเป็นแนวทางตัวเลขที่สวย
แล้ว ตอนนั้นที่ได้โชคกับปู่ตอนนั้นมันออก98
ครับ
อืม
อ๋อที่เคยเห็นแล้วก็ออกใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
98ก็มี6 98 64 71อะไรที่อยู่กับปู่อะ
ครับ
ที่จะมา21อย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะขึ้นออกตอนนั้น
ส่วนตัวนี้81มันออกต่างประเทศไปแล้วเนี่ยยังเอาไหมครับหมอกุ๊ก มีเปอร์เซ็นต์มาออกรัฐบาลไทยไหมครับ81
มันก็น่ามีเปอร์เซ็นต์นี้นะแต่มันติด8เพราะว่ามันติด8อยู่ด้วยนี่สิ
มันติด 8มันเป็นสูตรคำนวณ
อืม อืมเหมือนเราเป็นเลขมันเด่นมามันเด่น8เนี่ยเราจะจับคู่ใส่มันก็มาติดพอดีใช่ไหมล่ะ
ครับ
อืมถ้า8ตัวเดียวเราก็1ใส่ก็เหมือน81อย่างเงี้ย
ครับ เพราะมันเป็นตัววิ่งตัวเด่นของหมอกุ๊กด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
ตรงกับสูตรคำนวณที่หมอกุ๊กนี่ได้ให้มานะครับ
อืม
เนาะ แล้วก็390นี่เป็นเลขธูปตั้งแต่ต่องวด
แต่ที่เราไปจุดต่องวด
ครับ
ส่วนมากคืองวดนั้นเราที่ว่าได้05ใช่ไหม
ครับ
ที่05มันเหมือนเราต่องวดเนาะ
ครับ
มันก็ห่างคนอาจจะลืมแต่อาจไม่ได้ติดตามอย่างนี้ไง
ครับผม
อืม
แต่ว่าแอดมินก็สรุปแนวทางตัวเลขให้แล้วทั้งหมดนะครับก็คืออยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่สับสนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขียนไว้อันไหนเลขธูปอันไหนเห็นกระปูชีวกแล้วก็เป็นเลขสูตรคำนวณของหมอกุ๊ก
ค่ะ
นะครับส่วนตัวนี้หมอกุ๊กชอบตัวไหนที่สุดครับ
พูดถึงชอบก็จะชอบ68
68ที่เห็นอยู่กับตัวปู่ใช่ไหมครับ
ใช่ ชอบชอบ68
68
เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่พศเราด้วย
อ๋อ 68นะครับส่วนใหญ่ที่หมอกุ๊กเห็นกระปู่อย่างนี้เนี่ยเคยถูกหลายงวดไหมครับ
อืม หลายงวดอยู่นะ4-5 งวดอยู่นะกับปู่
อ๋อที่ว่าถูกจนได้ออกรถนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่หลายงวดอยู่
ครับ
ส่วนมากมันถูกจะซื้อจะไม่บอกใคร
อ๋อจะซุ่มเงียบ
สุ่มเงียบ
ครับผม
ตอนนั้นปู่ให้มาคือรอบนั้นไม่ได้ซื้อเลยปู่ให้มาที่มันออก95 65อะไรนั่นน่ะทั้งล่างทั้งบนคือไม่ได้ซื้อเลยตอนนั้น
ครับ ครับ
คือทำงานมาเหนื่อยเพราะหวยว่า
อ๋อ
นั่งแบบ
เสียดาย
เสียดาย
เสียดายทั้งล่างทั้งบน
<laughs> แต่ว่าอันงวดเมื่อกี้นี่ก็แม่นเด้
อืม
อันพี่กุ๊กไก่เห็นเป็น27มันเหมือนคนเบิ่งหลายมันต้องพลิกแพลงเนาะ27 ก็เป็น7
อืม
หนึ่งมันเจ็บสองตัว
2 ตัวอย่างเงี้ย
อืมครับ
อืมอาจจะเป็นนำว่าคนเห็นหลายแล้วแบบ มันเป็นโชคของแต่ละคนพร้อม
ใช
แต่
เนาะ
ใช่
่
ค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าคนส่วนมากที่เขา
อืม
ดวงเขามีโชคเนาะเขาได้ถูกหวยกันส่วนมากก็เหมือนชาติที่แล้วเขาทำบุญทำทาน
ครับ
ค่ะ
คนที่เขามีโชคอ่ะบุญเก่าเขามีเขาทำทานกันเยอะ
ครับ
คนที่ให้ทานอะโชคจะมีค่ะต้องให้ก่อน
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราเอามาก่อนเราต้องให้เขาก่อน
ครับผม
เหมือนเราจะไปถวายอะไรเราก็ถวายก่อนแล้วเราค่อยตามมา
ครับผม
ค่ะ
เหมือนทำบุญไม่หวังผล
อืมครับ
แล้วเราทำแล้วเราสบายใจ
ครับ
นั่นแหละสิ่งจะตามมาเราก็จะมีโชคมีลาภกัน
ครับก่อนจะเป็นผู้รับต้องเป็นผู้ให้ก่อน
ค่ะ
จ้ะต้องเป็นผู้ให้ก่อนครูบาอาจารย์พ่อแม่เราก็จะว่าก่อนเราจะรับเราต้องให้เขาก่อน
อย่างงี้ ครับ
เราต้องเป็นผู้ให้
ครับผม
สิ่งที่ดีๆก็จะตามเรามา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็อย่าลืมไปพลิกแพลงเอาเนาะ
ใช่
ที่เห็นอยู่ตรงปู่นะคะอาจจะเป็น98หรือว่า97ก็เป็นได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ เราก็จะได้ให้ไปดูที่ปู่ว่าใครเห็นกันยังไง
ค่ะ
<chuckles> ครับผมไป
<laughs> บางคนบางแม่บางนี่ก็โทรมาก็จะบอกว่า ได้ตัวไหนแนวทางตัวไหนคือเขาจะไม่ดูไอ้ตรงที่เราลงให้คือเขาจะถามเลยคืออยากให้
ค่ะ
อืม
จะดูก่อน
ครับ
ก่อนที่จะดูก่อนที่จะได้ต้องให้ก่อน ให้ทำบุญไม่ใช่ว่าเอามาให้แม่หมอหรือมาให้ใครนะมาให้พี่นะคือ
อืมครับ ครับ
อยากให้ทำบุญทำ
ครับ
ค่ะ
ทานให้คนที่เขาไม่มีอย่างเงี้ย
ครับผม
เสริมดวง
เราให้น้อยแล้วเราอาจจะได้กลับมา
ครับ
เยอะอย่างเงี้ย
ก็คือทำนี่ทำกับใครก็ได้อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะทำกับใครก็ได้อย่าลืมทำบุญทำทานสวดมนต์ภาวนาเนาะ
ครับผม
เราต้องปฏิบัติยึดมั่นคุณงามความดีสิ่งดีๆก็จะตามมา
ครับผม ครับผมก็คือในบุญในส่วนนั้นนี่มันอาจจะไม่ได้เห็นปุ๊บปั๊บมันไม่ได้มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรานี่มีโชคมีลาภเดี๋ยวนั้นเลยนะครับมันอาจจะเป็นสุขภาพร่างกายการงาน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ บางคนโอ้ทำบุญมาเยอะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ซื้อหวยก็ไม่เคยถูกแต่คุณเจ็บไข้ได้ป่วยไม่นี่แหละก็คือโชคของเราและเราไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหมล่ะ
อืม ครับผม ครับ
แต่เราก็ไม่ได้อด
ครับ
ค่ะ
ก็ยังมีกินค่ะ
เป็นโชคคนละแบบเนาะ
ค่ะโชค
ครับ
บางคน
มันไม่ใช่ว่าเราจะถูกหวยเสมอไป
ครับ
ค่ะ
อาจจะโชคทางอื่นโชคสุขภาพเนาะ
ค่ะ
ครับ
นู่นนี่นั่นเรื่องแบบที่เราสบายใจอ่ะ
ค่ะเรื่องงาน
คือใจเรื่องงานใช่นั่นก็คือ
เรื่องครอบครัวอย่างนี้เนาะ
อืม
โชคของเราแล้วเนาะ
ครับ
แต่เอาแต่หวยมันก็ไม่ได้มันเป็นแนวทาง
ครับผม
ค่ะ
เสียงทีนิดทีหน่อยพอได้ลุ้น
ครับผมเอาตามกำลังเนาะ
<laughs> จะตามกำลังค่ะอย่าไปทุ่มมันเยอะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ของสิมันมองไม่เห็นเนาะเราไม่รู้เราคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะมาตัวไหน
ครับผมบางทีมันก็ถูกบางทีมันก็ผิดเนาะ
ค่ะ จ้ะ
เป็นธรรมดาถึงเขาเรียกว่าแนวทางตัวเลขนะครับก็คือไม่มีใครรู้จริง
ค่ะ ค่ะมันก็จะมีคนที่เขาว่าเขาทำบุญเขาทำมาแล้วเขาโทรมาเขาว่าเขาทำแล้ว ทำวันที่12หวยออกวันที่16อยากจะปังตอนนั้นเลย
ครับ
ใจเย็นค่ะใจเย็น
<chuckles>
<laughs> ใจเย็นค่ะเพิ่งทำ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บเราจะได้มันก็ต้องมีเวลาของมันเนาะเรา
ครับผม
ค่ะใช่
ก็ค่อยสะสมบุญ
ครับ
เหมือนเราเงินไปฝากไว้นั่นแหละพอ
ค่ะ
ครับผม
ฝากได้เยอะเราก็ค่อยเอาออกมาใช้
เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดบุญอย่างเดียวเราเกิดมาบางทีเราก็หลงเฮ็ดบาปก็ได้
อ
ใช
<laughs> มันอาจจะเป็
า
่
นผลกรรมตรงนั้น
เมียน
ที่ยังขัดเราอยู่จั่งซี้เนาะ
อืม ครับผม
จ้าเพราะว่าขาดเขาว่าเอ้ยเป็นแต่ไหนก็บ่ได้ไง
ค่ะ
ครับ
อยากจะซื้อแต่เขาไม่ซื้ออย่างเงี้ย
ครับ
พอออกมาก็ตัวที่เขาอยากจะซื้อนั่นแหละ
ค่ะ
ครับผมบางทีก็ซื้อไปก็หลุยไปแต้มหนึ่งเนาะ
แต่ก็ไม่ซื้อ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นที่ดวงจริงเนาะ
มันที่อยู่ที่ดวงเราบอกกันไม่ได้เนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ดวงใคร บุญไผกรรมมันคือจังว่านั่นนะ
ค่ะ
<laughs> ผู้ใดมีดวงทางแนวนี้เพิ่นก็ได้จังว่านั่นน่ะ
ครับผม
ค่ะ
ไปยังไงก็
งั้นเดี๋ยวไปดูของปู่เนาะ
ครับครับผมขอบคุณหมอ
แล้วพี่
ไปดู
โก้มาก
กุ๊กไก่นี่เห็นตรงหน้าผากใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะตรงหน้าผาก
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตรงหน้า
เออเออส่อง
ตรงหน้าผากนะอยู่จะวางตรงนี้นะ
ผาก
อ๋อ
ตรงนี้นะ
อ๋อครับครับไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปส่องขอบคุณหมอโก้มากๆนะครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะปังๆไว้ด้วย
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
ชัดที่ดีเนาะ เมืองทั้งนี้ เมืองอันนี้ก็แปด
7ชัดนะคะค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพี่พานพุทธศิลป์นะคะความฝัน089 289นะคะเลขธูป017เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาของพี่กุ๊กไก่ให้กับท่านผู้ชมดูนะคะ ค่ะขอจุดธูปแม่ตะเคียนวันนั้นได้390นะคะท่านผู้ชมแล้วก็เห็นตรงปู่ชีวกนะคะ68 67แล้วก็มีเลขสูตรของคุณพี่นะคะ787นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ